<gasps> แขนขาใครอะ <gasps> แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ที่แห่งนี้แหละที่แห่งนี้แหละทุกคน วันนี้นะเราจะมาบินโดรนพิสูจน์กันนะคะ เขาบอกว่าที่แหล่งน้ำแห่งนี้แหละ มีปีศาจที่มันคือปีศาจ SCP 3000 น่ะ อยู่ใต้น้ำมันปีศาจที่แบบว่ารูปร่างหน้าตาน่ากลัวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวนะขอวางอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ โอเค ทุกคนนี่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 เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไง อันนี้หลังจากที่พี่กุ๊กไป research มาเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตานี่นี่นี่เลยนี่เลย อันนี้คือคลิปที่มีคนส่งมานะ เป็นภาพที่เขาจับได้นี่ เฮ้ยเฮ้ย มีการสั่นสะเทือนของน้ำนี่ไง SCP 3000 หุ้ยทุกคนเลเวล 4 นะ เลเวลความโหดของมันนะคะ เฮ้ยเขาบอกว่าเตือนนะ เตือนนะ มันน่ากลัวมากเลยตรงเนี้ย มาเริ่มดูกันเลย อันนี้คือเป็นกล้องใต้น้ำนะคะ ที่มีคนบันทึกได้นะ เขาบอกว่า SCP 3000 เนี่ย มันจะอยู่ในละแวกของประเทศอินเดีย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ไทยนะคะ พี่กูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงมีอ่ะ แต่ว่านี่เป็นภาพที่คนจับได้ โอเค ทุกคนเรามาดูกันว่ามันน่ากลัวแค่ไหน นี่นี่โอ้ใต้น้ำมันมีการผุพังทลายของอันดินด้วยนะทุกคน หินดินนะคะโอ้ยโอเค เฮ้ย นี่ไงเรือดำน้ำ เป็นเรือที่เขาจับภาพ โอเค ทุกคนทุกคนตอนนี้นะ มันยังไม่โผล่มานะ SCP 3000 ที่คนล่ำลือกัน เขาบอกมันตัวใหญ่มาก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 ๆเลยนะ เฮ้ย คลิปนี้จะจับภาพมันแบบว่าทุกคนจับตาดูเลยนะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีควันขโมงของอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นการสั่นไหว เฮ้ย ทุกคน ทางซ้ายนี่มีอะไร ทุกคน เหมือนเรือดำน้ำเขาสามารถจับอะไรได้สักอย่างหนึ่ง ตอนนี้เรือดำน้ำกำลัง คือแบบใต้ท้องทะเลอ่ะ มันเป็นอะไรที่คนไม่สามารถแบบว่า สำรวจได้ครบอ่ะทุกคน <gasps> มันไม่ใช่ก้อนหิน แต่มันคือ SCP 3000 ที่มันเนียนอยู่ใต้น้ำ <gasps> ทุกคน นี่คือตัวดูตัวมันนี่ <gasps> อันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งที่คนจับได้นะคะ นี่คือ SCP 3000 ที่เลเวล 4 โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปหนึ่งที่มีคนจับได้เป็นภาพที่ชัดกว่านี้ เฮ้ย น่ากลัวมากเลยทุกคน เฮ้ย ร้อนร้อนร้อนขนลุกเลย เฮ้ย ทุกคนนี่เป็นภาพของนักดำน้ำนะคะ นักดำน้ำโอเค ทุกคนเรามาดูกัน เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่มาก ฟันแหลมคมเหมือนไอ้ปีศาจสัตว์ประหลาดอะโห ดูดิ โอ้ no มันกินคนได้ มันตัวใหญ่เท่ากับคน100คนโอบก็ไม่ได้ โอ้ยทุกคน SCP 3000 มันน่ากลัวมากเลย วันนี้เราก็เลยจะมาบินโดรนใต้น้ำเพื่อพิสูจน์ดูว่าในที่แห่งนี้มี SCP 3000 เหมือนที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาเซตระบบกันก่อนนะคะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้โดรนใต้น้ำจับภาพมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะมันไปอยู่ใต้น้ำเรียบร้อยโอ้โห ข้างใต้นั้นเขียวมากน้ำเขียวแบบว่าน้ำตะไคร่เลยหรือว่าน้ำใบบัวบกเนี่ยเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอตัว SCP ที่แบบว่า เฮ้ย มันเป็นโขดหินนะทุกคน เฮ้ยทุกคนพี่กูว่ามันต้องอยู่ด้านบนนิดนึงแต่โขดหินที่ <gasps> มีกระดูกมือของใครอะ <gasps> ทุกคนตอนนี้เราเห็นมีมือของใครก็ไม่รู้เหมือนโดนฆาตกรรมอยู่ในน้ำอะเฮ้ยมันเป็นมือของคนน่ะเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะใต้น้ำนี่มีสอพอด้วยนะเฮ้ย โอเคมาดูกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันใบพัดเรือ หรือว่ามันมีเรือร่มมาก่อนนะทุกคนเป็นไปได้นะโอเคทุกคนตอนนี้มีใบพัดเรืออยู่ตรงนี้ที่เราสามารถจับภาพใต้น้ำมาได้ <gasps> มันเหมือนจมมานานแล้วเพราะว่ามันมีความเก่าแล้วก็เป็นใบพัดที่มันมีสนิมมาทุกคน เฮ้ยโคตรโหดโคตรโหด เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราดูใกล้ๆเลยนะคะ เฮ้ยทุกคนมันน่าจะแบบว่าจมมานานเกินปีอ่ะเพราะว่าสนิมมันกินขนาดนี้นะคะโอเคมาต่อ อันนี้เป็นร่องรอยของ เรือที่มันเคยอับปางอ่ะทุกคนเรืออับปางก็คือเรือที่มันร่มมานะคะเรือคว่ำเรือ คว่ำเรือแล้วมันมีตัวอะไรที่มันคว่ำเรือล่ะนอกจาก SCP อ่ะ เฮ้ยทุกคนมา ตอนนี้นะคะเป็นภาพโดรนใต้น้ำเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนมันเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเลยทุกคน มา เหมือนเป็นเสื้อแฮะ เสื้อของ เหมือนเสื้อของทหารน่ะ หรือว่าหน่วยก่อการรับหน่วยลับสวัสดหน่วยสวัสดหน่วยปืนหน่วยแม่นปืนหน่วยอะไรเนี่ย ทุกคนตอนนี้โดรนจับภาพเป็นเสื้อของนี่นะคะ ที่อยู่ใต้น้ำอ่ะเป็นเสื้อของคนที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าเป็นเสื้อของ เอ๊ะมันเหมือนเสื้อของพวกที่หา SCP เลยอะทุกคน เป็นนักล่า SCP เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราจับภาพชุดของนักล่า SCP แล้วนี่อะไร <gasps> SCP level 5 อยู่ตรงนี้ ทุกคนเดี๋ยวนะ SCP level 5 มันอยู่ด้านตรงริมนี้ เฮ้ยมันเป็นป้ายคำเตือนว่าเราห้ามเข้าไปหรือเปล่า เฮ้ยทุกคน SCP level 5 เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มัน SCP level 4 นี่ มันไม่ใช่ level 5 แล้วทำไมเป็น level 5 เฮ้ยหรือว่าในน้ำมันไม่ใช่เป็น SCP 3,000 หรือว่าเป็น SCP ตัวอื่นโอเคเรามาดูกันต่อเฮ้ยทุกคนมันเป็นปืนเหรอ อันนี้เป็นอาวุธที่มันอยู่ใต้น้ำนะคะทุกคน อาวุธที่แบบว่าโดนหินงอกหินย้อยทับถม คือเราไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านี้ในเหตุการณ์เรือล่มหรือว่าเป็นนักล่า SCP เขาโดนแอทแทกหรือว่าโดนโจมตีอยู่ใต้นี้อ่ะ อันนี้เราเปลี่ยนมุมมามันจะมืดนิดนึง <gasps> แขนขาใครอะ <gasps> ทุกคนภาพที่มันจับได้มันเหมือนกับ คนแต่มันไม่ใช่คน มาดูด้านหน้า <gasps> อ้าปากมันกว้างมากปากมันกว้างเท่ากับตัวคนแล้วมันก็ริ้นยาวสีแดงมือมันก็เวอร์ Oh no อย่าบอกนะว่ามันคือ SCP อะไรอะ ทุกคนถ้าใครรู้ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะคือตอนนี้พี่กูจับภาพใต้น้ำที่มันเป็นภาพของสัตว์ประหลาดใต้น้ำมันไม่ใช่สัตว์ประหลาด SCP 3000 แล้วว่าแต่มันเป็นตัวอะไรที่มันน่ากลัวกว่านั้นอะแล้วมันมี อาวุธที่มันอยู่ใต้น้ำที่มันจมอยู่ตรงนี้คือเราอึ้งมากว่าเราไม่คิดว่าเราจะเจอแบบนี้ตอนแรกเรานึกว่าเราจะเจอ SCP 3000 แต่ไอตัวนี้มันคือ SCP อะไรอะ เฮ้ยหลังจากที่พี่กุ๊กกุ๊ก บินโดรนใต้น้ำแล้วโอ้โหคลื่นตรงน้ำนี่แรงมากโอเคเดี๋ยวเราเอาโดรนขึ้นก่อนแล้วกันแล้วเรามา search ดูว่า SCP ตัวนี้คืออะไรนะคะ สวัสดีคุณคือผู้เชี่ยวชาญเรื่อง SCP ใช่หรือไม่
ใช่เลยครับ มีอะไรเกี่ยวกับ SCP ที่อยากรู้หรืออยากถามเป็นพิเศษไหม ยินดีตอบทุกคำถามเลย
พอดีฉันน่ะบินโดรนใต้น้ำแล้วเจอ SCP 096 อ่ะมันคืออะไรเหรอ
โอ้น่าสนใจมากเลยนะ ถ้าพูดถึง SCP-096 เจ้าตัวนี้จะเรียกว่า The Shy Guy เนาะซึ่งโดยปกติแล้วมันจะอยู่บนบก แต่ถ้าเจอใต้น้ำอาจจะเป็น SCP ตัวอื่นก็ได้นะ ลองเล่าเพิ่มเติมซิว่ามันมีลักษณะยังไงบ้าง
คุณผู้เชี่ยวชาญมันเป็น SCP ไม่ใช่ SCP 3000 นะคะ SCP 3000 ที่ฉันเนี่ยรีเสิร์ชมามันเป็นเหมือนงูใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ SCP-300 นี้เนี่ยจะเป็นงูยักษ์ที่อาศัยอยู่ในใต้น้ำลึกแล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยด้วย และยังมีความสามารถพิเศษเนาะที่ทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมีอาการแปลกๆด้วย ถ้าสนใจเรื่องนี้ก็ลอง
เฮ้ยแต่ว่าที่ฉันเจอเนี่ยมันเหมือน SCP 096 มากเลยเพราะมันมีแขนมีขามีลำตัวแล้วอ้าปากกว้างเหมือน The Shy Guy อ่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็น่าสนใจเลยนะเพราะ SCP-096 จะมีลักษณะเด่นคือผอมสูงแล้วก็จะอ้าปากกว้างเวลาที่มันรู้สึกถูกคุกคาม ถ้าเจออะไรที่คล้ายๆกันใต้น้ำก็น่าสนใจมากเลยว่ามันคืออะไร
เฮ้ยทุกคนคิดว่าใต้น้ำมันคือ SCP อะไรช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะแต่นักวิชาการบอกว่าอาจจะเป็น SCP096 The Shy Guy ถ้าใครเจอมันให้หนีไป